สวัสดีครับ ลุงโอ๋โซล่าเซลล์นะครับวันนี้วันที่ 11 พฤษภาคม 68 นะครับที่นี่จังหวัดสตูลนะครับ คลิปนี้ก็ขอคุยเกี่ยวกับเจ้าตัวนี้ครับนี่ขนาดกระทัดรัดก็คือตู้ ATS นั่นเองนี่เดี๋ยวผมจะเทียบกับฝ่ามือผมนะครับนี่ไม่ได้ใหญ่มากนะครับตู้เขา ก็เคยทำคลิปไปแล้วครั้งสองครั้งนะครับแต่ว่า จะมาแนะนำอีกครั้งหนึ่งก็คือเป็นสินค้าขายดีของ ลุงโอ๋อีกชิ้นหนึ่งนะครับก็เป็นตู้ ATS เอาไว้ทำอะไรเอาไว้สลับไฟ2แหล่งจ่ายนะครับไฟที่เข้ามาในตู้นี้เป็นไฟ AC 220 โวลต์เท่านั้นนะครับนี่ หลายคนยังงงอยู่พอเห็นตู้นี้ ถามลุงโอ๋มาว่าตู้นี้ใช้แผงโซลาร์เซลล์กี่แผงนะครับมัน ไม่ใช่นะครับตู้นี้ไม่เกี่ยวกับแผงโซลาร์เซลล์เลยนะครับ ตู้นี้เป็นตู้ไว้สำหรับสลับไฟ2แหล่งจ่าย2แหล่งจ่ายนั้นก็คือไฟ AC 220 โวลต์นะครับทั้ง2แหล่งจ่ายนะครับเดี๋ยวจะอธิบายเพิ่มเติมนะครับอันนี้ที่ผมจ่ายไฟเข้าไปก็คือไฟบ้านทั้งสอง แหล่งนะครับก็คือทั้ง2จุด แต่ว่าเราสมมติฐานว่าจุดแรกเป็นไฟที่ออกมาจากเครื่องอินเวอร์เตอร์นะครับสำหรับคนที่ใช้ภาคโซลาร์เซลล์อยู่นะครับไฟที่ออกมาจากเครื่องอินเวอร์เตอร์ของโซลาร์เซลล์ก็จะเป็นไฟ AC 220 โวลต์ใช่ไหมครับเราก็สามารถเอามาเข้าตู้นี้ได้ อีกแหล่งจ่ายนึงล่ะนี่สายสีน้ำเงินนี้สายสีน้ำเงินนี้ก็คือแหล่งจ่ายไฟบ้านทั่วไปเนี่ยนะครับนี่ไฟบ้านไฟ AC ไฟบ้านของเรานี่ครับไฟที่มาจากเสาไฟฟ้าเนี่ยครับ ก็เข้าไปเป็นไฟสำรองที่ส่วนใหญ่ก็ทำกันนะครับ พอไฟจากเครื่องอินเวอร์เตอร์หรือว่าภาคโซลาร์เซลล์เราหมดหรือว่าแบตหมด หรือว่าแสงแดดหมด ช่วงกลางคืน ไฟจากอินเวอร์เตอร์เขาก็จะจ่ายมาไม่ได้นะครับนี่เขาก็จะจ่ายไฟมาไม่ได้เมื่อจ่ายไฟมาไม่ได้ ไฟหลักอาจจะเห็นป้ายตรงนี้นะครับว่าไฟหลัก เมื่อไฟหลักไม่มาตู้ก็จะสลับไปใช้ไฟสำรอง ทันทีนะครับเป็นระบบ auto นะครับ แต่ถ้าเกิดไฟหลักกลับมาเขาก็จะมาใช้ไฟหลักให้โดยอัตโนมัตินะครับ ระบบเป็นระบบ อัตโนมัตินะครับแต่ถ้า เราจะซ่อมบำรุงระบบโซลาร์เซลล์หรือว่าจะซ่อม เครื่องอินเวอร์เตอร์ของเราเราก็สามารถบิดมาที่ไฟสำรองนี้ได้นะครับเดี๋ยวผมจะบิดให้ดูนะครับ นี่ไหมครับถ้าเกิดเราบิดมาที่ไฟสำรองแบบนี้ตู้ก็จะเลือกใช้ไฟสำรองเท่านั้นนะครับในที่นี้ไฟสำรองเราก็ให้เป็นไฟจากการไฟฟ้านะครับนี่เขาไม่สนใจ ว่าไฟหลัก จะมีหรือไม่ก็ตามนะครับเห็นไหมครับตอนนี้ไฟหลักยังมีอยู่แต่ว่าเขาก็จะไม่ใช้ไฟหลักนะครับเพราะเราบังคับให้เขาใช้ไฟสำรองนี่ถ้าเราอยากจะใช้ไฟหลักก่อนเราก็บิดมาที่ auto แบบนี้นะครับครับการสลับไฟของเขาเร็วมากนะครับ พอๆกับชุด magnetic นะความเร็วลุงโอคิดว่าจะเท่ากันนะครับ เมื่อก่อนลุงโอก็ขายตู้สลับไฟอยู่ที่สลับไฟโดย magnetic นะครับ2ตัว แต่นี้ก็เปลี่ยนมาเป็น power relay นะครับ ก็ ผมใช้อยู่2ปีกว่านะครับ ก็ยังไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ก็ power relay ที่ก็อยู่ในตู้นั้นครับนี่ตู้สีขาวๆนั้นลุงโอใช้อยู่ด้านในเป็น power relay อ่ะพูดมานานแล้ว เดี๋ยวจะเปิดด้านในให้ดูก่อนนะครับ ก่อนจะทดสอบระบบให้ดูนะครับ นี่ ครับ ด้านในก็เป็นประมาณนี้ นี่มี power relay อยู่ แล้วก็มี relay แล้วก็ terminal ผมก็จะทำป้ายเดี๋ยวจะซูมให้ดูนะครับ นี่ก็จะมีป้ายบอกหมดเลยไฟหลักเห็นไหมครับ สังเกตได้ว่า input AC ไฟสำรอง input AC นี่โหลดใช้งาน output AC เห็นไหมครับ ไฟที่เข้ามาในตู้นี้เป็นไฟ AC 220 โวลต์เท่านั้นนะครับ2แหล่งจ่ายไฟ DC เข้ามาไม่ได้นะครับ ก็ให้ดู ภาพรวมในตู้เผื่อใครกำลังจะสนใจหรือว่าจะสั่งประกอบกับลุงโออยู่นะครับ การเดินสายการเก็บสายแล้วก็ การต่อใช้งานสะดวก แล้วก็ง่ายนะครับไม่งงนะครับ นี่มีรูอยู่3จุดตรงนี้ก็เราก็จะแถม เคเบิล grand ไปให้นะครับ ตรงนี้ใส่สีดำ cable grand จะหยิบให้ดูนะครับ นี่ cable grand แบบนี้เราก็จะแถมมาในตู้นะครับ3อัน3ช่อง ก็ใส่ cable grand แล้วเราสายจะได้มาไม่บาดตรงขอบเหล็กนะครับ ก็ด้านในตู้ก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวจะทดสอบให้ดูนะครับ นี่ หน้าตู้ก็มีสติกเกอร์ติดบอกเรียบร้อยแล้วก็ไฟหลักโหลดใช้งานไฟสำรองนี่ตรงนี้เป็น auto ตรงนี้เป็นไฟสำรอง ก็ ด้านหลังของตู้เราก็เจาะรูไว้ให้นะครับสำหรับการติดตั้งที่ฝาผนังนะครับ เจาะไว้ตรงนี้1รูด้านหลัง1รูแล้วก็ตรงกลาง1รูนะครับ สำหรับลูกค้าที่จะไปติดที่ฝาผนังก็จะได้สะดวกนะครับอ่ะเดี๋ยวเราจะทดลองให้ดูนะครับ สมมุติว่า ไฟจากแหล่งจ่ายที่1ก็คือไฟหลักนะครับหมดก็ไฟที่มาจากอินเวอร์เตอร์ เราใช้ช่วงกลางคืนแบตหมดหรือว่าไฟมาจากชุดซูเปอร์นอนนาของลุงโอก็สามารถมาใช้คู่กับตู้อินเวอร์เตอร์นี้ได้นะครับผมตอนนี้ผมต่อปลั๊กนี้ออกมาจากตู้นี้นะครับเมื่อกี้ตรงช่องจ่ายให้โหลดต่อใส่ปลั๊กนี้ แล้วก็เอาหลอดไฟนี้เสียบไว้ที่ปลั๊กนะครับเดี๋ยวจะได้สังเกตนะครับนี่ให้เห็นแสงไฟอยู่นะครับ สมมุติว่า ไฟหลักหมดนะครับไฟที่มาจากอินเวอร์เตอร์หมดแบตหมดหรือว่าแสงแดดหมดก็แล้วแต่เดี๋ยวเรามาดูกันครับเดี๋ยวผมจะดึงปลั๊กแหล่งจ่ายที่หนึ่งออกนะครับ นี่เห็นไหมครับเขาจะสลับเป็น ไฟสำรองทันทีนะครับเห็นไหมครับนี่ เร็วมากครับไฟกระพริบแค่นิดเดียวเองนะครับเดี๋ยวผมจะเสียบกลับไปนะครับ ก็คือเมื่อไฟหลักกลับมาเขาจะกลับมาใช้ไฟหลักให้เราหรือเปล่าเดี๋ยวคอยดูนะครับ นี่เห็นไหมครับ แค่เสี้ยววินาทีนะครับก็กลับมาทันทีมีไฟหลักเมื่อไหร่ถ้าเกิดเราบิดอยู่ที่ auto นะครับไฟหลักมาเมื่อไหร่ตู้ก็จะกลับมาใช้ไฟหลักเมื่อนั้นนะครับอัตโนมัตินะครับเราไม่ต้องไปทำอะไรเขาเลยอ่ะสมมติว่าเราใช้ไปแล้วก็แบตหมดหรือว่าแสงแดดหมดไม่มีไฟจ่ายออกมาจากเครื่องอินเวอร์เตอร์ของเราหรือว่าเครื่องอินเวอร์เตอร์เราเสียหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับที่ ไฟหลักไม่มา ตู้ก็จะสลับไปใช้ไฟสำรองอัตโนมัติทันทีนะครับเดี๋ยวคอยดูนะครับ1 2นี่เห็นไหมครับ เร็วมากนะครับ อันนี้พอผมถอดปลั๊กปุ๊บไฟไม่ไปเขาก็สลับไปใช้ไฟสำรองทันทีเอาไฟหลักกลับมาเดี๋ยวคอยดูนะครับ1 2นี่เห็นไหมครับ เร็วมากนะครับการสลับของเขาที่ผมใช้อยู่ก็คือ ทีวีไม่ดับนะครับนี่อินเทอร์เน็ต เราเตอร์ที่เราใช้อยู่เน็ตไม่หลุดนะครับนี่ความเร็วของเขาขนาดนั้นเลย ก็อันนี้ทดสอบให้เห็นกันอย่างชัดเจนนะครับสำหรับสินค้าอีกชิ้นหนึ่งที่ขายดีสำหรับช่องลุงโอนะครับก็คือ ATS นี่ตอนนี้ปรับปรุงมาเป็นตู้เล็กๆแล้วนี่ใหญ่กว่าฝ่ามือ นิดหนึ่งเมื่อก่อนตู้จะใหญ่กว่านี้นะครับสำหรับ สลับไฟด้วยแมกเนติกผมใช้อยู่ก็คุณภาพ เท่าเทียมกันเลยนะครับแต่ตู้นี้ราคา ถูกลงมากว่าครึ่งนะครับ บอกสเปคตู้สักนิดหนึ่งสายด้านใน สายเมนนะครับสายเมนที่ใช้อยู่เป็นสายเบอร์10นะครับ THW ทองแดงเต็มนะครับทองแดงแท้นะครับสายสีดำนั่นคือสายเมน ก็ตู้นี้ก็ประมาณ60แอมป์นะครับ50กว่า52 53อยู่แถวนี้นะครับก็เลย ตีไป เป็นเลขกลมๆว่าตู้ขนาด60แอมป์นะครับสำหรับ power relay นี่ power relay นี่ขนาดถึง80แอมป์เลยนะครับทีนี้ผมนี่อาจในกล้องอาจจะมองไม่เห็นเห็นไม่ชัดนะครับเดี๋ยวจะซูมให้ บางครั้ง80แอมป์บางครั้ง120แอมป์นะครับผมใส่ให้นี่ ดูครับนี่ที่ power relay เห็นครับนี่80แอมป์นะครับคอยAC 220 โวลต์ ก็เราแค่อย่าใช้ไฟเกินขนาดของสายนะครับสำหรับรีเลย์นี้รับได้สบายๆนะครับขนาดสายใช้สาย10 THW ทองแดงแท้ทองแดงเต็มนะครับ ก็รับไฟได้สบายๆครับ55แอมป์ ก็ตีซะว่าตัวนี้ขนาด60แอมป์นะครับส่วนใหญ่ก็ บ้านเรือนทั่วไปก็ใช้ไม่ถึงอยู่แล้วนะครับ60แอมป์นี่ก็ใครสนใจ ก็สั่งลุงโอประกอบได้นะครับก็ราคาเป็นมิตรภาพต่อกระเป๋าของเรานะครับสำหรับรุ่นนี้ขายดีมากครับคนที่โอนเงินมาแล้วลุงโอก็ ทยอยประกอบให้อยู่นะครับวันนี้ประกอบได้2ตู้นะครับก็เอาตู้หนึ่งมาทดสอบแล้วก็ ทำคลิปลงช่องสักนิดหนึ่งนะครับใครสนใจก็เบอร์โทรขึ้นอยู่ที่ ต้นคลิปของลุงโอทุกคลิปนะครับเป็นเอาเบอร์โทรนั้น add ไลน์สอบถามหรือว่าจะโทรมาสอบถามการใช้งานราคาอะไรกันก่อนก็ได้นะครับอ่ะสำหรับคลิปนี้ ฝากไว้แค่นี้สวัสดีครับ
ฝากกดไลค์
กดแชร์
กดติดตาม
ช่วยโอซาเซด้วยนะคะ
แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
บ๊ายบาย